ปรับภาษาเพี้ยนนะครับ
เล็กมาแล้ว
ของพี่เบียร์ใช่ไหม ของพี่เบียร์เด็กชื่อว่าอะไร
ปรับภาษาเพี้ยน
เด็กชื่อว่าอะไร
เมื่อกี้พี่ทำเซกวรณัฐจันทุทัศน์
อืม วรณัท
ขนาดนะ
ณไหนวะนี่
อันเด็กเลยอืม
นะอันนี้นะ แผนการจัดการ
เป็นไอเอฟมัน
IF แล้วก็ แผนพัฒนาคนพิการ
เอออันไหนนะ อันนะ นั่นเลยเออได้ตรงไหน
เพิ่มจุดประสงค์เลย
อะไรกูจะ
ยิงน้ำเรื่องอะไรกันอยู่ไหมนะ เดี๋ยวตั้งอยู่ในประตูนะ
อ๋อผมไม่รู้อะไรตั้ง
นี่พี่เพิ่มจุดประสงค์ ก็พัฒนาการที่คาดหวังพี่ไม่เพิ่มทีพี่แค่ใส่เป้าหมายอย่างเดียวมันจะขึ้นได้ยังไงอ่ะ
มาอันนั้นเลยก็คือว่าอะไรผมจะไปตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
แต่ถึงเกณฑ์นี้ไปเขามาจาก ไอ้
ก็ใช่ใช่ เกณฑ์ไอไงที่เราคิดเรา70อ่ะ
โอเค
ใช่ไหมอ่ะลองกดแรกอ่ะลองกดแรกก่อนกอไก่นะน้องใส่กอไก่นะ
เข้าใจแล้ว
น้องใส่คอนึงนะ ลองเลยนะ ฝากนึงนะเกณฑ์กอโคไข่เอา เกณฑ์โคไข่ที่จะไปใช้ข้อมูลแรกมันขึ้นไหมนะ เอามาให้ใส่วันที่ล่ะ
เออวันเดียว
ใส่สมมุติไปก่อนนะพี่ไปค่อยแก้นะ
ได้ไปก่อนเออไปเปลือ
เนี่ย
อ๋อโอเคโอเคอ๋ออ๋ออ๋อ
โอเคไม่อย่างนะโอเค
ได้ได้ได้อืม